ข่าวล่าสุดที่ทำให้คนรู้จักกันมากขึ้น คือการเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของนางสาวจุฑาทิพย์ วิลาศซึ่งเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจมากในช่วงเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาพระบรมราชโองการได้ประกาศเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 3 ของนางสาวจุฑาทิพย์เนื่องจากมีการกระทำที่ไม่เหมาะสมในการได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญรัตนาภรณ์ ก่อนหน้านี้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ก็เคยมีการประกาศพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าให้กับนางสาวจุฑาทิพย์แต่เมื่อมีการตรวจสอบพบว่ามีการกระทำ ที่ไม่เหมาะสม จึงได้มีการเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญรัตนาภรณ์ นางสาวจุฑาทิพย์ วิลาดมีชื่อเสียงในวงการธุรกิจเพราะเคยเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทสบายดีแอร์เวย์จำกัดซึ่งเป็นสายการบินที่มีชื่อเสียงในการบริการการเดินทางไปต่างประเทศ ทั้งนี้นางสาวจุฑาทิพย์ก็เคยโพสต์รูปภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของตนเองเพื่อแสดงถึงการเยี่ยมชมเครื่องบินลำตัวสีขาวของสายการบินนิวเจนแอร์เวย์ นายอริสมันต์ พงษ์เรืองรองอดีตแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช.ก็เคยเปิดเผยว่าสายการบินนิวเจนแอร์เวย์ที่ภรรยาของเขากล่าวถึงนั้นไม่ได้เป็นสายการบินใหม่ แต่เป็นเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำหรือ charter flight เพื่อรองรับธุรกิจนำเที่ยวระหว่างประเทศไทยกับเมืองต่างๆในประเทศจีนเท่านั้น ล่าสุดสำนักข่าวอิสราได้ตรวจสอบข้อมูลของบริษัทสบายดีแอร์เวย์จำกัด และพบว่าปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทนิวเจนแอร์เวย์จำกัดซึ่งนางสาวจุฑาทิพย์ วิลาดก็เป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 2 ของบริษัทนี้มีมูลค่าหุ้นที่ถืออยู่ 104 ล้านบาท นอกจากนี้นางสาวจุฑาทิพย์ยังเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทอื่นๆอีกหลายแห่งเช่นบริษัทสกายเคเทอริ่งจำกัด ที่เป็นธุรกิจในการบริการด้านการจัดเลี้ยงและบริการอาหารหรือบริษัท JP คอร์ดจำกัดที่เป็นธุรกิจในการให้เช่าห้องพักและอื่นๆซึ่งบริษัทเหล่านี้มีการจดทะเบียนเลิกหรือร้างสิ้นสภาพนิติบุคคลแล้ว ธุรกิจเดียวที่ยังคงเหลืออยู่คือสายการบินนิวเจนแอร์เวย์ซึ่งนางสาวจุฑาทิพย์ก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทนี้ ข่าวการเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของนางสาวจุฑาทิพย์ทำให้เกิดความสนใจและการติดตามข่าวสารจากสื่อมวลชนทั้งในการติดตามข้อมูลธุรกิจของนางสาวจุฑาทิพย์และการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของเธอซึ่งเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจมากจากชาวเน็ตและเป็นเรื่องที่สร้างความสนใจและการติดตามข่าวสารต่อเนื่องอยู่